กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเกม Green Hell นรกป่าดงดิบนะครับ ในโหมดเอาชีวิตรอด โอเค เช้าวันนี้ก็รู้สึกจะเป็นวันที่ สามสิบหก ในเกมนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาสร้าง รัง อ่ะ จะเรียกรังอีกแล้ว เป็นกระบะปลูกต้นไม้อะไรประมาณนี้ดีกว่านะครับ แต่จริงๆแล้ว เอ่อชื่อเขาแปลเป็นไทยว่ารังกระถางใหญ่ กระบะใหญ่ก็ได้นะ เดี๋ยวเราจะ อ่ะ อ้าว ไม่ได้เอากิ่งไม้ขึ้นมาลืมนะครับ อืม เก็บก่อน โอเค ก็เตรียมไว้แล้วค่อนข้างเยอะนะครับ กิ่งไม้ อ้าว แล้วนี่มันโผล่มาไงเนี่ย ซุง ตอนนี้จะสงสัย โอ้โห ปักลงมาอย่างนี้เลยเหรอ เออ อ้าว แล้วแต่ เอ๊ะ ทำไมอันนี้ไม่เป็นอ่ะ อันนี้ไม่เป็นนะ เป็นอันเดียว นี่นะ ซุงก็ไปเก็บมาพอสมควรนะครับ อ่ะ หยิบสูงสุดแล้วกัน เพราะว่ามันหยิบได้ครั้งละสามนะครับ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวดูว่าเราจะปลูกอะไรดีนะครับ ยังเดินหาทุเรียนเทศไปก็ยังไม่เจอนะ แถวนี้ไม่รู้อยู่ตรงไหน เดี๋ยวอาจจะต้อง ลองเดินหาแถวรอบๆนี้ดูนะครับ เผื่อจะมี เออ แล้วก็ ยังคิดอยู่ว่าจะทำ อะไรนะ เขาเรียกอะไรอ่ะ เอ่อ อีเตอร์นะครับ อีเตอร์ เออ แหม่ ทีอย่างนี้แหละหาไม่เจอนะ หินเหิน ตอนแรกมันก็ อ่ะ หินใหญ่อะไรมันก็มีอยู่แถวนี้ตอนแรก หาไม่เจอซะงั้น ไม่ใช่หาไม่เจอ ไม่ ไม่ใช่หาไม่เจอหรอก แต่ว่า ไออาการหายมันก็ยัง ยังมีอยู่นะ ทำไมถึงบอกว่ายังมีอยู่ นี่นะ ก็จริงๆไอ้ตรงกิ่งไม้เนี่ย เราก็เอามากองไว้ข้างนอกเยอะเหมือนกันนะ เออ แต่ตอนนี้มันไม่มีแล้ว หายไปแล้วนะครับ เอ่อ อันนี้ที่ว่าจะทำนะครับ ว่าจะลองทำอีเตอร์หินไปก่อนแล้วกันนะ อ่ะ ตอนนี้มันต้องใช้อะไรอ่ะ อันนี้ไหม กิ่งไม้ เชือกหรือเปล่า นี่ไง อีเตอร์หินนะครับ
ว้าว
อ่า เราก็เตรียมไว้ก่อนเผื่อเราจะเดินทางไปหาถ้ำหรือว่าแหล่งที่เป็นแร่นะครับ ตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวทำกระบะเล็กไว้ได้นะ สักหน่อยหนึ่ง น่าจะสักสองอันนะ ประมาณนี้ละกัน เดี๋ยวนี้ขยับนิดนิดนึงดีกว่า ประมาณนี้ อ้อ จะว่า เอ๊ะ ลืมอะไร ลืมดูสารอาหารเลยนะครับ อยู่ได้อีกสองวันกว่าๆ กินไปก่อนครับ ไขมันกับคาร์โบไฮเดรต โอเค ดีขึ้น จริงๆแล้วกล้วยเราก็ออกผลแล้วนะครับ กินได้อยู่นี่นะ นี่ ปุ๋ยและน้ำยังโอเค มีน้ำหรือเปล่าไม่มี ไว้เดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวกลับมาลดแล้วกัน ได้เลิก ได้ยามในการเดินหากิ่งไม้อีกแล้วนะครับ จริงๆจะเอาตรงนั้นมาใช้ก่อนเลยก็ได้นะ แต่เดินสักนิดหนึ่งดีกว่า เผื่อจะเจออะไรนะครับ นี่ไงเห็นไหม เอาปลิงหืม อืม นี่นะ เนี่ยเผื่อมาเจอพวกนี้นะครับ อ่ะ มูลศาสตร์ นี่ถั่ว สิ่งที่เราอยากเจอมากกว่าไม้ก็คือไอ้พวกนี้แหละนะ นี่ถั่ว ที ทีตอนนี้เราเจอเยอะเลย พอไม่มีก็ไม่มีเลยจริงๆสองยี่สามหนึ่งยี่สิบ โอเค บทจะมีก็อาหารอุดมสมบูรณ์ซะเหลือเกินนะครับ ปุ๋ยยังพอมีโอเค อ่ะ เอาประมาณนี้ เออ นี่ คือถ้าเป็นเซตแรกที่เราสร้างมาก่อนหน้านี้นะครับ จะไม่มีไม้ยื่นมาแบบนี้นะ อันเนี้ยมันมียื่นมาเฉพาะที่เราสร้างใหม่นี่เองนะ เอ้ย แต่นี่มันก็หายไปแล้วอะ หรือว่าพอสร้างเสร็จแล้วมันจะหายไป เออ แต่ถ้ายังสร้างไม่เสร็จมันก็จะยังมีไอ้กิ่งที่มันยื่นลงไปอยู่นะฮะ น่าจะประมาณนั้น เออ น่าจะใช่ เอ่อ อีก สองเที่ยว จริงๆทำข้างล่างก็ได้นะ แล้วเดินขึ้นมาเอาเหรอ โอ้ เอาไปอย่างนี้ดีกว่า โอ้โห เดินอืด อ่ะ เสร็จไปอีกหนึ่ง อ้าว เก็บขึ้นมาแล้วอ่ะ อ่ะ งงกันไปนะครับ อ่ะ อีกสองอัน สองอัน สองอัน สอง ไม่ใช่สองอันดิ เรียกก็ไม่ถูก สองท่อน เขาเรียกสองท่อนหรือเปล่า สองท่อนเนาะ มั่วไปเรื่อยนะครับ อ่ะ ตอนนี้เดี๋ยว ทางด้านนี้เดี๋ยวเราปลูกเป็นพวกสมุนไพรแล้วกันนะ ข้างนี้อาจจะปลูกอะไรที่มันเป็นอะไรที่กินได้ นะครับ แต่เรายังหา เมล็ด ที่จะมาปลูกไม่ได้เลยนี่สิ อ่ะ ก็คงเป็นตามนั้นจริงๆนะครับ คือถ้าเกิด เรายังสร้างไม่เสร็จเนี่ย ไม้มันก็จะจะโผล่ลงมานะครับ แต่พอเราสร้างเสร็จแล้วไอ้ส่วนที่โผล่มามันก็จะหายไป ก็ตามนั้นนะครับ อ่ะ จระเข้มาอีกแล้วนะ นี่ว่ายอยู่ตรงนี้นะ ดูซิจะมาไหม จะมาไหมอ่ะ กล้ามาป่ะ ล่อล่อ รอแล้วก็ไม่มา จะขึ้นฝั่งโน้นอีก ไม่เป็นไร เก็บไว้ฟาร์มนะครับ ฟาร์มเนื้อจระเข้ เอ่อ ในส่วนตรงนี้เอาอะไรก่อนดีอะ แก้พิษเหรอ เดี๋ยวดูว่าเดินไปเจออะไรก่อนแล้วกันนะ แต่สมุนไพรทางด้านนี้เยอะอยู่นะ ตอนที่ไปเก็บไม้อะ เห็นเยอะอยู่ อันนี้มีแล้วไม่เอา นี่ไง เจอนี่ก่อนนะ ลิลลี่ใช่ไหม เขาเรียกลิลลี่ใช่ไหม ลืมทุกทีนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราต้องเอาตรงนี้ไปตากแห้ง หรือเก็บไว้ให้แห้งนะครับ แล้วก็เอาตรงนี้ไปปลูกนะครับ จะเก็บไว้ในกระเป๋าไว้แห้งก็ได้นะครับ หรือว่าเรามีเครื่องตากแห้งอ่ะ จะไปไปตากที่ไอ้ตรงที่ตากแห้งก็ได้ เหมือนกันนะครับ ได้เหมือนกัน สงสัยเราต้องเตรียมสร้าง เอ่อ อะไรนะ เกี่ยวกับพวกหลอมเหล็กอะไรพวกนี้ เฮ้ยมันอยู่ตรงนี้หรือเปล่า แม่มี โครงก็ไม่น่าใช่ นี่ เตาเผาถ่าน เกี่ยวไหม เตาหลอมโคลน อันนี้ทำอะไรอ่ะ อ๋อ น่าจะเป็นเตาหลอมพวกโลหะเนาะ เออ เราต้องไว้ข้างนอกดีกว่า เอาไว้ตรงไหนดี จะแถบทางนี้ไหม ที่จะไม่ให้มันเกะกะ เอาไว้ข้างนอกอะ ไว้ข้างนอกดีกว่า ตรงนี้เหรอ <laughs> ไฟไหม้ได้เลยนะเนี่ย ที่ตั้งกว้างใหญ่ ไม่รู้จะเอาไว้ตรงไหนดีนะครับ อ่ะ เอา เอาตรงนี้แล้วกันนะ กิ่งไม้ยาวห้านะครับ โอ้โห อืด ก็คิดว่าวันนี้เราก็คงจะทำกระบะปลูกเล็กได้สองอันใช่ไหม แล้วก็อันนี้แหละ เตาหลอมนะครับ อิฐโคลน ต้องการน้ำโอเค จัดให้ อ่ะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเอาไอ้นี่ไปไว้ก่อนดีกว่า พอดีเก็บเนื้อมาได้ด้วยนะครับ นี่ อ่ะ ฝากไว้ก่อนนะครับ จะได้ไม่เน่าเสีย อยู่ในกระเป๋ามันจะเน่าเสียง่ายๆเลยนะครับ ตามเวลา ฝนไม่ตกก็ต้องใช้วิธีนี้แหละนะ โอ๊ย เก็บดิ เออ อีกที อันนี้ ตอนแรกมันมีอิฐโคลนเหลืออีกหนึ่งนะครับ กี่วันเองอะที่เราไม่ได้ใช้ โผล่มาเมื่อ เมื่อวาน จะว่าเมื่อวานก็ไม่ใช่นะ เพราะว่ามันเป็น เอ่อ มันเป็นเมื่อวานในเกมอะ <laughs> จะเรียกยังไงอะ นั่นแหละ มัน มันหายไปนะครับ ก็เลยได้เลิกทำอิฐโคลนใหม่ ผสมอิฐโคลนใหม่นะครับ แต่ก็ยังว่านะครับ ฝนไม่ตก ฝนไม่ตกมันก็เลยต้อง เดินตักน้ำเอานะครับ แต่ถ้าฝนตกนี่ โอ้โห จะไวมาก ได้น้ำฝนนี่ไวมาก หนึ่ง สอง สาม อีกสามอัน พอไหม น่าจะพอดีเลยอ่ะ อ่ะ มันหนักอะไรอ่ะ หนักพวกนี้เหรอ ไม่น่าใช่นะ เอาอันสุดท้ายแล้วมั้งเรียบร้อย โอเค อ๋อ สามารถเติมเตาหลอมได้ด้วยถ่านเท่านั้น โอ้ ต้องใช้ถ่านเดียวเหรอ โอ้ ก็เดี๋ยวไว้เดี๋ยวก็ค่อยลองทำดูแล้วกันนะ ก่อนอื่นก็เดี๋ยวครั้งนี้เราทำประมาณนี้ก่อนแล้วกัน ครั้งหน้าเดี๋ยวเราอาจจะไปหาถ้ำ หรือว่า อ่ะออกสำรวจแล้วกันนะ ไปหาถ้ำเพื่อหาแร่เหล็กนะครับ เดี๋ยวลองมาหลอมดู ไม่ทันไรนะครับ มืดอีกแล้วนะครับ โอเคครับ เช้าแล้ว นี่นะ ดอกไม้ก็แห้งแล้วนะครับ เมื่อวานนี้หยิบออกจากกระเป๋ามา ตากไว้นะ เออ นี่ นี่นะครับ อ่า ปลูกเรียบร้อย อ่า มีมูลสัตว์นะครับ อยู่ เอาใส่ลงไป น้ำนะครับ ลืมน้ำอีกแล้ว เพราะเดี๋ยวต้องเอามา รด ต้นกล้วยด้วยนะครับ ยังไม่ได้เช็คต้นนี้เลย โอ้ สามสิบสอง ต้องการน้ำเหมือนกัน เอาไป เดี๋ยวรดน้ำต้นไม้กันก่อนนะครับ อ่ะ แล้วก็ปลิงก็มานะครับ อือหือ อ่ะ มา โอเค กล้วยก็ยังไม่ได้รดน้ำนะครับ อ่ะ ดื่มน้ำด้วยสักนิดหนึ่ง โอ้ อ๋อ มันมีของที่จะหมดอายุอยู่ใช่ไหม ไขมัน อ่ะ โอเค เรียบร้อย อันนี้ก็ต้น รดน้ำสักนิดนึง สมุนไพรนี่จริงๆก็ไม่ได้เร่งรีบที่เรา เราไม่ได้เร่งรีบที่จะใช้นะครับ จริงๆไม่ต้องใส่ปุ๋ยก็ได้มั้ง แต่ถ้าเป็นพวกผลไม้หรืออะไรเงี้ย ก็ใส่ปุ๋ยมันก็จะโตไวหน่อย นะครับ อ่ะ อีกสักสองรอบมั้ง อืด โอ๊ย ไม่ใช่ อันนี้น้ำกินได้นะครับ ในกระติกนั้นเป็น น้ำดื่มนะ น้ำสะอาดกินได้นะครับ อันเนี้ยน้ำสะอาดนะ อ่ะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราก็ได้ประมาณนี้นะครับ เตรียมทำอีเตอร์ไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ อ่า ทำรัง กระบะปลูกต้นไม้นะครับ รังเล็ก สอง รังใหญ่หนึ่งนะ แล้วก็อะไรอีก เตรียมเสบียงไว้พอสมควรนะครับ ก็เดี๋ยวเผื่อครั้งหน้ามานะครับ เราจะได้ ไปผจญภัยไปนะครับ ไป ไปหาดูสักนิดนึงว่า อืม ล่วง ล่วงเยอะดี โอ้ย กดผิดกินไปซะแล้ว ไม่เป็นไรครับ มีเยอะอยู่ จะได้ไปหาดูนะครับว่า อ้าว อันนี้กุ้งเน่าเหรอ พูดไปพูดมาก็ไม่จบสักทีนะครับ เออ จะได้ไปหาดูพวกแร่นะครับ พวกแร่ เพราะว่าเราเตรียมอีเตอร์ไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ เผื่อไปเจอแร่เหล็กบ้างอะไรบ้าง ได้ลองเอามาทำ ลองมาผลิต เครื่องมือดูนะครับ เอ อยากรู้ว่าไอ้กุ้งเน่าเนี่ย มันเอาไปทำเป็นปุ๋ยได้ไหม ขอทดลองนิดหนึ่งนะครับ ไม่ได้นะ โอเค งั้นก็ประมาณนี้แหละนะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งนะครับ เผื่อมีคลิปใหม่ๆมาเราจะได้ไม่พลาดกัน สำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ